วิธีการหาทรงผมคริสต์มาสฟรีนะครับ ทุกคนเนี่ยเข้า map ที่มีชื่อว่า Medal Hub นะครับ ก็ map นี้เนี่ย มันทำ quest ได้เฉพาะคอมพิวเตอร์นะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์เกมนะครับ แล้วก็กดเข้ากลุ่มนะ เป็น Developer ก็กดเข้านะครับ แล้วก็ Community นะครับ ก็กดเข้าด้วยนะ หลังจากนั้นนะให้ทุกคนเนี่ยโหลดโปรแกรมนี้มานะ ก็ให้ทุกคนนะกดดาวน์โหลดได้เลยนะ ก็สำหรับใครที่เคยดูคลิปผมคลิปเก่านะครับ มันก็จะทำ quest เหมือนเดิมเลยนะ หลังจากที่ทุกคนนะติดตั้งโปรแกรมเสร็จนะครับ มันก็จะขึ้นหน้านี้มานะ ถ้าเรากดไปที่คำว่า Other นะ แล้วก็ ไปที่คำว่า Roblox นะครับ แล้วก็มันจะให้เรานับเชื่อมบัญชีกับ Roblox นะ ให้เรากด continue ไปเลยนะ หลังจากนั้นนะให้ทุกคนเข้าเกมเลยนะครับ พอทุกคนเข้าเกมมานะให้ทุกคนเนี่ยวิ่งมาทางซ้ายนะ นี่นะครับ ถ้าทุกคนทำตามผมเนี่ย มันจะเสร็จ quest สอง quest หลังนะ ไอติ๊กถูกเนี่ยกดเข้ากลุ่มสองกลุ่มนะ แล้วก็อันต่อไปนะให้เราโพสต์ media นะ ให้เรานับกด เอฟ แปด นะ โอเคนะ พอเรากด เอฟ แปด มันจะขึ้น save to last มานะ พอเรากด เอฟ แปด เสร็จนะครับ ทุย พอเรากด เอฟ แปด อุ้ย เสียงเป็นอะไรวะเนี่ย พอเรากด เอฟ แปด เสร็จนะ ให้เรากดไปที่ media นะครับ แล้วก็มาที่ตรงนี้ อันที่สองนะครับ นี่ มันคืออันนี้นะครับ ให้มาที่รูปคลิปนะ เนี่ย library นะ แล้วก็กดไปที่ตรงนี้นะ หลังจากนั้นนะ มาที่มุมขวานะ ล่างนะ กดโพสเลยนะ แล้วกดโพสต่อนะ โอเค โพสไปเลย โอเคนะ พอเราโพสเสร็จนะครับ ให้เรานี่รีตัวหนึ่งครั้งนะ ออกเข้าเกมใหม่นะ นี่นะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราจะปลดล็อกประตูแล้วนะ เนี่ยเนี่ยเนี่ย ก็สำหรับใครที่เข้ามาแล้วประตูยังไม่ปลดล็อกก็ให้รอสักพักนะ พอผมเข้ามาเมื่อกี้ก็รอหลายวิอยู่นะ โอเคนะครับ หลังจากที่เสร็จแล้วนะครับ ให้เราเนี่ยเข้ามานะ ก็กดเคลมได้เลยนะ แล้วก็กด buy นะครับ โอเค success แล้วนะ เดี๋ยวเราไปดูของใน Inventory กันเลยดีกว่านะ แล้วก็ Head and Body นะ นี่อยู่ที่หัวนะครับ โอเคนะครับ ได้มาแล้วนะ คลิปนี้ก็มีประมาณนี้แหละ ไปละ